สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากับที่สอบนะคะ ก็ลงสีนะคะ แล้วก็ที่ที่ระบายสีนะคะสีเหลืองโอ้สีดีสีนี้หมดจริงๆ สีนี้หมด
อ่าเดี๋ยวป้าเหลาให้ค่ะเดี๋ยวป้าเหลาให้อ่าหนูเอาสีที่
แล้วเราหลอกให้นะคะ
อ่าเราใส่เข้าไปลูกเหลายังไงลูกเหลายังไง
เวลามันต้องหลอกแบบนี้นะคะ
เหลายังไงลูกเหลาผิดข้างหมุนผิดข้างแล้วลูกหมุนอีกข้างหนึ่งหมุนอีกข้างหนึ่งหมุนอีกข้างหนึ่งค่ะ หมุนอีกข้างหนึ่งทีนี้ต้องหมุนข้างนี้ค่ะ หมุนข้างนี้ค่ะลูกหมุนข้างนี้ หมุนข้างนี้ค่ะ หมุนข้างนี้ค่ะลูกไม่ยังไม่ดึงค่ะ หมุนข้างนี้ หมุนข้างนี้ อ่าถูกต้อง
ไม่ได้ใช้วิละเวงวิให้มันเป็นทางอยาก
โอเค เอาออกมาดูซิได้หรือยัง ออกมาดูซิ
ว้า
ไหน
วสวยอะสีชมพู
ค่ะ แล้วทำไงต่อคะสีชมพูแล้วทำไงต่อ
แล้วก็ปันสีขาวนะคะ
ค่ะ ยังไม่ต้องปั่นระบายไปก่อนค่ะ ระบายไปก่อน
โอ้ยเอาเอามาระบายสีกันเลย
จอจานสีอะไรคะลูก
งั้นเราลากกันนี้ก่อนเนาะนี่น้ำตาลขาว น้ำเงินน้ำน้ำตาล
หนูต้องลากจากหัวมันไปสิคะลูก โอเค นี่ตัวอะไรเอ่ย
จอจานนะคะหรือ
จอจานค่ะ แล้วทำไงอีก
เดี๋ยวก็ระบายตรงนี้เลย
แล้วก็ระบายตรงไหนนี่ตัวอะไร
จอจานนะคะ
จอจานนะคะ
เหลือให้ออกนกเส้นนะคะ
ไม่ออกนอกเส้นนะคะ ห้ามออกนอกเส้นนะ แล้วนี่ออกนอกเส้นไหมคะเนี่ยอันนี้
อันนี้ไม่ออกนะคะมันอยู่ในรางกรอบนะคะต่อไปมาละบ้านจะกลัวไหมเนี่ย
ไม่ออกค่ะโอเคโอเค
กลัวหนังสือขาดอ่ะ
หนูระบายเบาๆ มันจะได้ไม่ขาดนะคะ หนูไม่ต้อง
ว้ายมามาช่วยหนูระบายหนูได้ไหม
อุ้ยมันเป็นการบ้านของหนูนี่คะป๊าป๊าจะช่วยระบายได้ยังไงลูก
ให้แต่ช่วยระบายได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ เป็นการบ้านของหนูค่ะ
เมื่อวานแต่ยังช่วยเลยเมื่อวานอ่ะ
เอาเหรอเมื่อวานแจ๋ช่วยเหรอ เดี๋ยวไปฟ้องครู ดีไหม เราไปฟ้องคุณครูเลย เอาไหมคะลูก โอเค จอจานเสร็จแล้วจบการรีวิวหรือยังครับวันนี้
ยังไม่จบเลย
ยังไม่จบเลยนะ
เอ้ยเราต้องระบายตรงสีตรงนี้ก่อนนะคะ
ออกอีกห้ามออกนอกเส้นสิคะลูก
ระบายให้เร็วๆนะคะ
ค่ะ ระบายให้เร็วๆลูก
ได้หมด
จะได้สวยๆ
ค่ะ ระบายให้เร็วๆจะได้สวย
โอ้โหสวยอะจอจอสวยมาก โอ้โห ยอดเยี่ยม ระบายเก่งมาก ระวังสีขาวคัสนาเงาเงินน้ำตา เอาสีเข้าไปหมดเลย เอาสีหมูเข้าไป
สีหมดแล้วมั้งลูก สีชมพู
อืมแล้วเนาะ
เอามาเหลาเพิ่มเอามาเหลาเพิ่มลูกมาเอามาเหลาเพิ่มอ่ะ
อืม
เอาใส่เข้าไปในรูนี้เอาใส่เข้าไปในรูนี้อ่าเอาใส่เข้าไปลึกๆลูกเอาใส่เข้าไปลึกๆอ่าใส่เข้าไปลึกๆแล้วก็หมุนค่ะหมุนเหมือนเดิมหมุนเหมือนเดิม
ข้างนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะอีกข้างหนึ่งค่ะ ไม่ใช่ค่ะอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
อันเนี้ยทำไมบนกระดานครูเฉลยเป็นพิมพ์ใหญ่อะอันนี้ก็ต้องเขียนพิมพ์ใหญ่ใช่ไหม
ถูกแล้ว ใช่
เพราะว่ามันมีแบบนี้
มันเป็น full stop ไง
ถ้าเกิดไม่มีต้องเขียนพิมพ์เล็ก
ใช่
ดูสิได้อะไรเยอะมาก
แหลมไหมคะ
ไม่แหลมนะคะ
โอ้แหลมมากลูก อ้าวเอาระบายต่อให้เสร็จเร็วลูกปะ
แหลม
รีวิวมานานเกินไปละสี่นาทีแล้วลูก เดี๋ยวผู้ชมเขาจะไม่ดู
ดูสิของพี่สวยล่ะ
สวยค่ะ สวยมากค่ะ
อันนี้ทำไมครูเขาไม่ได้สั่งให้ติดรูปอ่ะครูเขาไม่ได้สั่งอะไรเลยเดี๋ยวนั่นตรงเนี้ยเขาบอกครู
ตรงวัดใช่แล้ว
ใส่รูปแล้วก็จะใส่รูปเจเจเข้าไปไม่เป็นไร
แต่ว่าอันเนี้ย
นี่ไงของหนูสวยไหม
คุณครูเขาพาทำข้างล่างแต่ว่าคุณครูอะเขา
เชนสวย
คุณครูอะเขาไม่ได้สั่งให้ติดรูปติด
โอเคไม่เป็นไรติดไปเถอะติดไปเถอะไม่ติดให้ ไปทำอะไรให้เสร็จก่อนไป
จะเอาสีชมพูให้ออกหมดนะคะ
อ๋อ
ต่อไปเปลี่ยนสีค่ะเปลี่ยนสีนะคะ
เป็น
อันนี้มันเป็นประโยคก็ต้องเป็นแบบ
เปลี่ยนสีสีดำนะคะสีดำนี่
อ๋อแต่อันนี้ไม่ต้องแปลจุด yes or
นี่แล้วก็ระบายน้องๆนี้นะคะ
อันนี้สีอะไรคะลูก
สีเท่าเท่ากันนะคะ ไม่ชอบเลยอะไรเนอะ
อันนี้สีอะไรคะ
สีอะไรก็ไม่รู้แต่เปลี่ยนก่อนนะ
น้ำไม่เปลี่ยนบ่อยอะลูก
ก็สีชมพูเอามาเอามาผสมกัน
ผสมกันกลายเป็นสีอะไรลูก อ่ารีบๆระบายให้เสร็จเร็ว
ฟ้าถ้าเกิดหัวข้อไหนครูเขายังไม่พาทำก็ไม่ต้องทำ
เสร็จหรือยังคะ จบการรีวิวหรือยังเอ่ย
พี่ว่างนอนแล้ว
พี่ง่วงนอนแล้วเหรอ พี่พี่อะไรง่วงนอนลูก
ลดโลกร้อนเอาอะไรดีอ่ะ
โอเค โอ้โห สวยมากเลย ออกนอกเส้นไหมคะ
ดูสิไม่ออกเลยดูสิ
ไม่ออกเลยนะ ไหนดูผลงานซิ ขอดูผลงาน อันนี้ตัวตัวอะไรคะเนี่ย ตัวอักษรอะไรคะ ตัวอักษรอะไรคะ
ต่อไป
เดี๋ยวกันค่ะ จบการรีวิวก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันในพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ป๊าป๊า